อยากรู้เรื่องกองทุนและหุ้นกู้ต้องดู WealthMagik นั่นเองค่ะ
ใช่ครับผมไม่ใช่แค่เรื่องกองทุนแล้วนะครับปัจจุบันมีเรื่องของหุ้นกู้ด้วย
ค่ะก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่ WealthMagik นะคะนำเสนอให้กับนักลงทุนนะคะ
ใช่
ทั้งในเรื่องของข้อมูลแล้วก็เครื่องมือในการตัดสินใจนะคะจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปชมเลยค่ะ
ใน session นี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ คุณบับนั่นเองครับ
ปิดแล้วใช่ไหม
ครับ ได้ยินนะครับทุกท่านได้ยินนะครับ โอเคครับเราก็จะไปอย่างรวดเร็วแล้วกันนะครับก็ตัว WealthMagik ใช่ไหมครับที่ผ่านมานะครับเราเป็นผู้ช่วยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับแบ่งหลักๆมีอะไรบ้าง เรามีข้อมูลกองทุนใช่ไหมครับ ข้อมูลกองทุนเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ขยับไม่ได้ โอเคข้อมูลกองทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อมูลพื้นฐานใช่ไหมครับ Fund Fact Sheet หรือว่าจะเป็นสัดส่วนการลงทุน Top 5 Holding คุณลงในอะไรบ้างใช่ไหมครับผลตอบแทนย้อนหลัง1เดือน3เดือน6เดือน1ปี3ปี5ปี10ปีตั้งแต่จัดตั้งเรามีให้หมดใช่ไหมครับทำเป็น annualize นะครับหรือว่าความเสี่ยงบางคนเนี่ยเซียนมากใช่ไหมครับชอบดูความเสี่ยงต่างๆนะครับ ดู SD ของกองทุนนั้นๆดู Sharpe Ratio ของกองทุนนั้นๆดู Information Ratio ของกองทุนนั้นๆหรือบางคนเนี่ยนะครับ advanced มากดูค่า Beta นะครับเราก็มีการคำนวณให้ใช่ไหมครับและที่แน่ๆคือ ค่า fees นะครับ total expense ratio เราก็มีการคำนวณให้สำหรับท่านไหนเนี่ยนะครับที่ใช้เป็นปกติอยู่แล้วก็จะรู้จะใช้เครื่องมือพวกนี้เป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับบางท่านอาจจะไม่รู้ว่าเรามีการจัดอันดับด้วยนะครับการจัดอันดับของเราทั้งสิ้นมีอยู่4ประเภทนะครับ ยั่งยืนที่สุดกองทุนที่ยั่งยืนที่สุดให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอที่สุดใช่ไหมครับก็เป็น Top Chart นะครับกองทุนที่ผลตอบแทนสูงสุดใน1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือ Top Return ไม่ได้ดูผลตอบแทนรายอาทิตย์นะครับดูผลตอบแทนย้อนหลัง3ปีแต่ว่าเราแข่งกันรายอาทิตย์เลยมีการจัดอันดับใหม่ทุก1อาทิตย์นะครับผลต่อคนเป็นที่สนใจมากที่สุดตัวนี้ครับเนื่องจากว่าอย่างที่คุณสมเกียรติเล่าให้ฟังใช่ไหมครับว่า ใน เดือนเดือนหนึ่งและปีปีหนึ่งเนี่ยเรามีผู้ที่เข้ามาดูหลักล้านแล้วหลัก10ล้านเพจวิวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตรงประโยชน์ตรงนี้เราสามารถ นำไปใช้ได้ว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูเนี่ยเขาดูกองทุนอะไรกันบ้างใช่ไหมครับตรงเนี้ยพอเข้ามาดูปุ๊บเขาก็จะเข้ามาดูได้นะเราก็มีการจัดอันดับให้นะครับว่าตอนนี้คนสนใจดูอะไรกันอยู่บ้างนะครับก็มาเข้ามาดูใน Top Click ได้นะครับแล้วก็กองทุนที่มาแรงที่สุดนะครับก็คือกองทุนที่ผลตอบแทนย้อนหลัง ในส่วนนี้นะครับ เป็นกองทุนที่ออกใหม่นะครับแล้วก็ผู้คนให้ความสนใจแล้วก็ผลตอบแทนดีนะครับจะอยู่ใน Top Talent เครื่องมือการลงทุนมีมากมายเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการดูประสิทธิภาพกองทุนใช่ไหมการดูประสิทธิภาพพอร์ตการจัดสัดส่วนการลงทุน หรือว่าจะเป็นการฟิลเตอร์หากองทุนที่เราสนใจใช่ไหมครับ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการใส่พอร์ตก็ตามนะครับมีอื่นๆอีกมากมายเต็มไปหมด ตรงนี้เราก็มีเครื่องมือช่วยการลงทุนด้วยนะครับและที่สำคัญเรามี WealthMagik Trading ด้วยนะครับเราสามารถเปิดบัญชีกองทุนผ่าน WealthMagik ได้ และสำหรับท่านไหนที่ไม่รู้นะครับ เมื่อเปิดบัญชีผ่าน WealthMagik ปุ๊บ เรามีระบบ การตัดแบบ DCA อัตโนมัติให้นะครับ สามารถเซตได้เลยไม่ว่าจะเป็น รายเดือนหรือว่ารายอาทิตย์ก็ได้ สามารถเลือกวันเอาไว้ได้นะครับ ไม่รู้จะเลือกวันไหนเข้าไปใช้ DCA Best Tools ได้นะครับ DCA Tools ได้ หา Best Fund หา Best Time ออกมานะครับ ให้กับตัวเองครับผมอันนี้ก็เป็นผู้ช่วยเรื่องกองทุนรวมนะครับ ในเวลาที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราเป็นผู้ช่วยเรื่องหุ้นกู้ด้วยใช่ไหมครับ เรามีของใหม่มาทั้งสิ้น 2 อันนะครับ เป็นเรื่องของ Info นะครับ เราให้ข้อมูล ในเรื่องของ primary market แล้วก็ secondary market นะครับว่า ในตลาดที่เป็น IPO ออกมาเนี่ยมีอะไรออกมาใหม่บ้างนะครับ และรายละเอียดของมันคืออะไร และในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตัวที่อยู่ในตลาดรองมีอะไรบ้างนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ และในวันนี้ที่ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องของ Bond Insight นั่นเองครับ วิเคราะห์หุ้นกู้ วิเคราะห์แบบไหน อ่านเยอะไหม ฟังยากหรือเปล่า รอดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ WealthMagik Insight มีอะไรใหม่มาโชว์นะครับ มีนี่ครับผม โอเคครับ ก็คือว่าเราลองนึกภาพนะครับ ลองนึกภาพว่า เราอยากจะลงทุนใช่ไหมฮะ และทีนี้เรา อยากจะต้องการใช้เงินเนี่ย ในอีก 5 ปีสมมุตินะครับ และใน 5 ปีเนี่ย เราต้องการให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 2-3% ต่อปี ใช่ไหมครับ มันจะมีอะไรที่มันจะชัวร์กับผลตอบแทนนี้ได้ นั่นก็คือหุ้นกู้ครับ ก็คือว่า สมมุติผมเอาเงินให้พี่ ผมเอาเงินให้พี่เอ็มไปกู้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม แล้วพี่เอ็มก็สัญญาว่าจะให้เงินคืนกับผมอยู่ที่ ปีละ 3% อันเนี้ยผมก็จะมั่นใจแล้วว่าปีหนึ่งยังไงผมก็จะได้ผลตอบแทนแน่ๆ 3% หุ้นกู้ก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าหุ้นกู้ตัวไหนล่ะ ที่เราจะลงทุนใช่ไหมครับ หุ้นกู้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับ มันมีหลายเรตติ้งนะฮะมันมีเรตติ้งตั้งแต่ D ไปจนถึง A เลย แล้วมันก็จะมี Triple A Double A A Triple B Double B B C D ใช่ไหมครับ มีทั้งหมด8เรตติ้ง เรตติ้งไหนล่ะ ที่เหมาะกับเราใช่ไหมครับนอกจากนั้นรู้เรตติ้งแล้ว รุ่นไหนในเรตติ้งนั้นล่ะ ที่เหมาะกับเรา Bond Insight จะช่วยตัวนี้ให้กับคุณได้คำตอบครับผม โอเคครับ มาลองดูกันเลยดีกว่า ที่แผนเดิมใช่ไหมฮะ โอเค สมมุติว่ามันมี3เรตติ้งใช่ไหมครับ Triple A Double A และ A แล้วตรงเนี้ย ที่เส้นเนี่ยครับก็เป็นเส้น yield curve เส้น yield curve คืออะไร เส้นที่บอกว่าในเวลาต่างๆเนี่ย ค่าผลตอบแทนเฉลี่ยในตลาดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือณเวลาเนี้ย คุณควรจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณจะให้เงินกู้เท่านี้ใช่ไหมครับก็คือค่าดอกเบี้ยนั่นแหละ โอเคใน Double A เนี่ยนะครับมันก็บอกได้ว่าถ้าเกิดอันนี้เป็นข้อมูลสมมุตินะครับใน Double A เนี่ยมันก็บอกได้ว่า ถ้าเกิดคุณจะให้กู้5ปีคุณควรจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 2-3% ต่อปีใช่ไหมครับผมก็รู้ละว่าโอเค หุ้นกู้ในเรตติ้ง Double A เป็นหุ้นกู้ที่เหมาะกับผมใช่ไหมครับ รู้ละอย่างแรกใช่ไหมครับแต่ว่าใน Double A เนี่ยมันก็จะมีหุ้นกู้อีกเป็น10เป็นร้อยเป็นพันตัวแล้วตัวไหนล่ะที่เหมาะกับผมใช่ไหมฮะมันอาจจะมีตัวที่อยู่บน yield curve พอดีแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีตัวที่อยู่ในเรตติ้งเดียวกันใช่ไหมครับแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าเฮ้ย มันจะไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าเราเลือกหุ้นกู้ที่อยู่ในความเสี่ยงเดียวกันแต่ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยถูกต้องไหมครับ ตัว Bond Insight เนี่ยแหละครับจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ตรงนี้ให้กับคุณ สไลด์ผมมีไม่เยอะครับผมเล่นให้ดูเลยดีกว่า โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ โอเค เห็นกันไหมครับโอเคขึ้นมาละนะครับอันนี้จะเป็นหน้าแรกของตัว WealthMagik นะครับหน้า Home ใครที่เคยใช้ WealthMagik กันอยู่แล้วก็จะรู้ว่าหน้า Home หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ถามเมื่อสักครู่นะครับว่าตัวConsolidate Port เป็นเว็บไซต์เนี่ยนะครับเข้าที่ตรงไหนขอแวบไปนิดนึงนะครับเข้าที่ Private Wealth Online ตรงนี้เลยนะครับและเข้าไปที่ My Portfolio ก็เข้าไปใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม อ๋อ เดี๋ยวตอบอีกทีนะครับเดี๋ยวตอบอีกทีอันนี้น่าจะเป็นปัญหาทางเทคนิคละโอเคครับผมโอเคเข้าไปที่ข้อมูลกองทุนนะครับตัว WealthMagik Insight เนี่ยจะอยู่ข้างล่างเลยนะครับเลื่อนลงไปปุ๊บคลิก นะครับสำหรับท่านไหนที่ฟังผมพูดข้อดีของตัว Bond Insight เมื่อสักครู่ไม่ทันนะครับ สามารถเข้ามาอ่านได้ตรงนี้เลยนะครับ WealthMagik Insight ดียังไงนะครับเปรียบเทียบผลตอบแทนและอายุคงเหลือของหุ้นกู้นะครับเป็นเรตติ้งต่างๆอันนี้คือตอบเสร็จแล้ว นะครับแล้วก็หุ้นกู้เรตติ้งไหนให้ผลตอบแทนเท่าไหร่เราก็ตอบได้นะครับเสี่ยงน้อยกว่าผลตอบแทนสูงกว่าได้ใช่ไหมครับเอาหุ้นกู้มาเปรียบเทียบกันเลยในแต่ละตัวให้อยู่เรตติ้งไหนอายุเท่าไหร่และให้ผลตอบแทนเท่าไหร่ ครับผมมาเริ่มเลยดีกว่า นะครับ โอเค ครับผม loading แป๊บหนึ่ง ครับผม อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าจะมีเรตติ้งของหุ้นจะมีเรตติ้งของหุ้นกู้ในเรตติ้งต่างๆ และอันนี้นะครับเส้นที่เห็นอยู่เนี่ยก็เป็น yield curve นะครับ จะเห็นได้ว่าแต่ละรุ่นแต่ละเรตติ้งเนี่ยก็จะให้ผลตอบแทนที่ต่างกันในช่วงเวลาเดียวกันถูกไหมฮะเรียงๆขึ้นไปเลย government bond นี่ก็จะให้ผลตอบแทนที่ต่ำที่สุดนะครับ เพราะว่า safe ที่สุดละ Triple A ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ Triple B ก็จะ ต่ำลงไปที่สุดนะครับ ในตอนนี้นะครับเรายังมีการให้ข้อมูลเฉพาะ Triple B จนถึง Government Bond นะครับ พวกที่เป็นกลุ่ม High Yield นะครับ เรากำลังทำให้ในอนาคตนะครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นให้ง่ายขึ้น เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการ research อยู่นะครับ อดใจรอสักนิด แล้วจะมีให้ดูแน่นอนนะครับ สมมุติว่าเมื่อกี้อยู่ตรง Double A ใช่ไหมครับ ผมก็คลิกเข้าไปดู คลิกเข้าไปดูปุ๊บ ตรงนี้นะครับก็จะบอกหุ้นกู้ทั้งหมดที่มีอยู่ในตลาดให้นะครับ ว่าโอเคในเรท Triple A ใช่ไหมครับ ก็จะมีประจุด้วยDouble A ก็จะมีประจุด้วย B Double A บวกDouble A แล้วก็ Double A ลบใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็จะดูได้นะครับว่า ตัวหุ้นกู้ตัวไหนที่เหมาะกับเรา ตัวเส้นสีๆต่างๆนี้นะครับ ก็คือตัว yield curve และจุดที่เราเห็นอยู่ในกราฟเนี่ยก็คือตัวบอล1รุ่นเลยนะครับ เมื่อเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยก็จะเห็นได้นะครับว่าตัวนั้นคืออะไร สมมติว่าเราอยากดูหุ้นกู้แค่ประจุเดียว ผมอยากดูแค่ Double A บวกใช่ไหมฮะ คลิกตัวที่ไม่สนใจไปเลยครับ คลิกปุ๊บก็จะหายไป คลิกปุ๊บก็จะหายไป แล้วถ้าเกิดฉันเปลี่ยนใจ ฉันสนใจมัน แล้วก็คลิกใหม่นะครับ มันก็จะกลับมานะครับ เราสามารถใช้เมาส์ของเรานะครับ ลากเพื่อซูมไปได้เลย นะครับ หรือว่าเราสามารถใช้แท่นข้างล่างก็ได้ นะครับ ในการปรับ เมื่อเราเจอตัวที่เราสนใจนะครับ เราคลิกนะครับ มันก็จะมีข้อมูลมาอยู่ด้านล่างให้นะครับ เพื่อสะดวกสบายง่ายขึ้นต่อการเปรียบเทียบนั่นเองนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ให้มัน advance ไปกว่าเดิมล่ะ เราจะใช้ได้ยังไงนะครับ ลองดูนะครับ ลองดู ลองกลับไป ลองไปอยู่ในกลุ่มที่มาจะมีจำนวนเยอะหน่อยละกัน ลองไปดูใน Triple B นะครับสมมติลองไปดูใน Triple B สำหรับตัวที่คลิกมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็น่าจะมีให้เห็นอยู่ด้านล่าง โอเค ไม่น่าแตก มีให้เห็นอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเฉพาะจะถูกฟิลเตอร์เฉพาะ หุ้นกู้ที่มีสภาพคล่องนะครับ สภาพคล่องเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ สมมติว่าผมอยากดูทั้งหมดเลย ผมคลิกเอาออก นะฮะ ก็จะเห็นว่า เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ มีจุดเต็มไปหมดเลยเอ๊ะแล้วตัวไหนล่ะที่เหมาะกับเรา เราลองฟิลเตอร์ดูนะครับลองดูตัวที่นำเสนอให้ นักลงทุนทั่วไปละกัน ฟิลเตอร์ออกมาปุ๊บ โอเค เริ่มดูง่ายขึ้นใช่ไหมครับ ถ้างั้น เฮ้ยปกติเนี่ยผมเข้าไปดูข้อมูลในไทย BMA ประจำเข้าไปดูบอลซูเปอร์มาร์ทประจำใช่ไหมครับผมซื้อพวก Scriptless ได้โอเค ผมก็ลองคลิกตัวนี้ดู ไม่น่าแตกโอเคครับ โอเคครับไอตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่มีอยู่ใน ไทย BMA ทั้งสิ้นเลยนะครับงั้นเรามาลองเปรียบเทียบจริงจังกันดูดีกว่าลบของเก่าออกก่อนนะครับขออนุญาตลบของเก่าออกก่อน
เขาทำให้แบบ ผมไม่รู้เปิดแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
นะครับ ลองซูมเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ สังเกตได้ว่า ในระยะเวลาเท่ากันเห็นไหมครับมีตัวที่ผลตอบแทน ต่างกันใช่ไหมฮะ ตัวนี้อายุคงเหลือเท่าไหร่1ปี7เดือนใช่ไหมฮะ แล้วตัวนี้ก็ เท่าไหร่1ปี7เดือนเช่นเดียวกันแต่ว่ายิวที่ให้เนี่ยต่างกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมก็อาจจะเลือก กับ ตัวที่ให้ยิวสูงกว่าก็ได้ แต่ว่า ยังไม่หมดนะครับกับการใช้ Bond Insight มันไม่ได้ใช้ในการหาหุ้นกู้ที่เราอยากจะได้อย่างเดียวนะครับ เราสามารถใช้ ในการ หาหุ้นกู้ของเราได้ด้วย นะครับลองดูก่อนว่าจะยังไงนะครับ เดี๋ยวผมโชว์เจ๋งให้ดู โอเค อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่โอเคครับ เข้ามาหน้าแรกใช่ไหมครับสมมุติว่าผมซื้อหุ้นกู้อยู่ และคำถามที่ทุกคนสงสัยนะครับในเวลาที่ตลาดเปลี่ยนไปก็คือว่าหุ้นกู้ของฉันดีหรือไม่นะครับไม่ต่างกับขนมชั้นกองทุนถูกต้องไหมฮะ สิ่งที่เราทำได้คืออะไรครับ เราก็ search นะครับ search เลยไม่ต่างกับ search Google สมมติว่าผมถือหุ้นกู้ตัวนี้อยู่แล้วกัน TPI Polene ใช่ไหมครับ กำหนดอายุ20ปี23เดือน4ใช่ไหมครับรุ่น A โอเคผมก็เลือกตัวนี้ไป ทันทีที่ทำการ search นะครับ ปึ๊บ เขาก็จะพาไปคลิกให้เลยนะครับตัวนี้อยู่ในกลุ่มอะไรเอาไปดูรายละเอียดนะครับซูมเข้าไป TPI Polene ตัวนี้ Triple B บวกใช่ไหมครับ ซูมเข้าไป ผมสนใจแค่ Triple B บวกใช่ไหมฮะเอาลง Triple B บวก ไอ้ยาเห็นไหมครับตัวนี้ก็อยู่ที่สูงกว่าค่า yield curve แปลว่าอะไรหุ้นกู้ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยเฮ้ยผมโชคดีนะผมได้ yield เยอะกว่าค่าตลาดที่เป็นอยู่นะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้นะครับว่าหุ้นกู้ตัวไหนที่น่าสนใจหรือว่าหุ้นกู้ที่เราถืออยู่นั้น น่าสนใจไหมนะครับเทียบกับตลาดก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับช่วง Bond Insight มีอะไรมาโชว์นั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวก็มีคำถามมาเต็มไปหมดเลยนะครับเราก็จะทำการตอบคำถามจากที่บ้านให้ครับ กับคำถามแรกนะครับ ครับผม โอเคครับ
อ่ะต่อค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
อย่าพูดเรื่องหุ้น
อ๋อ โอเคครับผมก็จริงๆครับ คือจากที่เราไปฟังสัมมนาแล้วไปหลายๆที่มานะครับใช่ครับ demand ในตลาดเนี่ยนะครับของหุ้นกู้เนี่ยมีมากกว่า supply ถึง 400% นะครับก็ไม่แปลกนะครับที่จะซื้อไม่ทันนะครับเพราะผม
ค่ะ ก็มีคนเม้นต์มานะคะว่าบอกว่าอย่าพูดเรื่องหุ้นกู้ซื้อไม่ทัน
สู้ๆครับ ก็คิดในแง่ดีก็ นี่เลย เราซื้อหุ้นกู้ตรงไม่ได้เรายังสามารถซื้อกองทุนตราสารหนี้ได้ ซื้อได้ผ่าน WealthMagik ด้วยนะครับก็
ค่ะ
ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเราอาจจะไม่ได้ซื้อตรงนะครับไม่ได้ถือตรง
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้ดอกเบี้ยโดยตรงแต่ว่าเราก็สามารถลงทุนเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนที่ใกล้เคียงจากกองทุนรวมตราสารหนี้ได้เช่นเดียวกันครับผมลองดูนะครับลองดู
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปแบบแอบดูข้างในนะครับว่ากองทุนตราสารหนี้ที่เราลงทุนเนี่ยเขาลงทุนในรุ่นไหนบ้างแล้วก็เอามา search ดูเล่นก็ได้ครับว่าในกองทุนเนี่ยดีจริงหรือเปล่านะครับผม
อืม
อ๋อ จะลบกองทุนที่ใส่ลงในพอร์ตยังไงจำลองยังไงคะ คือตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าระบบของเราเนี่ยทำให้เสมือนจริงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ระบบของเราทำให้เสมือนจริงที่สุดเท่าที่จะทำได้แปลว่าอะไรแปลว่าเราอะเก็บการใส่ข้อมูลแบบ transaction นะครับมันมี2ช่องทางนะครับก็คือว่า1 user นะครับเข้าไปที่ทำให้ดูเลยดีไหม
ได้ค่ะก็จะได้แชร์ให้เห็นเลย
โอเคครับ ครับผม
ค่ะ
จะได้แชร์ให้เห็นเลยเพราะว่านี่แหละครับคือ Academy นะครับเราก็สอนไปด้วยนะครับ
ค่ะก็จะตอบคำถามนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราใส่กองทุนในพอร์ตผิดหรือว่าอยากจะลบออกนะคะว่าจะทำยังไงกันค่ะ
ใช่ครับ
ให้คุณบับลองเปิดให้ดู
โอเคครับก็คือ
บ้านไม่ค่อยมี
ครับสมมุติว่าผมเข้าไปที่ My Portfolio ร่ำรวยมากนะครับ อันไหนสีแดงคือพอร์ตจริงนะครับอันไหนสีเขียวคือพอร์ตจำลองนะครับผม โอเคสมมุติสักอันแล้วกัน อันนี้มีแต่ fixed income เนอะ โอเคSharp Tree โอเคครับ สมมุติว่าผมต้องการจะลบ กองทุนมีตัวเดียวด้วยพลัง LTF ใช่ไหมครับ หลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่ามันเลื่อนลบไม่ได้เราทำยังไงนะครับ ให้กลับไปที่ดูที่ประวัติรายการ ตรงไหนวะ
อันนี้แหละ
ใช่ไหมโอเคประวัติการทำรายการไม่ได้เข้ามานาน <laughs> ก็ประวัติการทำรายการนะครับแล้วเราก็ search หา กองทุนของเราเลยนะครับคลิกตรงนี้ออกนะครับสนใจเฉพาะกองทุนเท่านั้นกองทุนนะครับแสดงทั้งหมดหรือเปล่าแสดงเฉพาะตัวเดียวก็พอตัวเวลานะครับ ใส่เวอร์ไปเลย สมมติว่า เมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับคลิกเลือกวันนะครับ แล้วก็ทำการ search นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าเราเคยมีการรายการซื้อเอาไว้อยู่นะครับ ตรงนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการละแล้วก็ไปลบออกนะครับเมื่อลบออกข้อมูลก็จะหายไปทันที bye bye ลาก่อนนะครับผม ลบได้ อาจจะซ่อนไว้ลึกนิดนึงนะครับแต่ใช้งานไม่ยากแน่นอนครับผม
ค่ะก็คือเข้าไปตรงที่เมนูประวัติการทำรายการนะคะแล้วก็ search หา
ตรงนี้เลย
transaction ตรงนั้นแล้วก็กดลบได้เลยค่ะ
ใช่ครับผมเราก็เนื่องจากว่าเราตอนแรกคำนึงเนาะว่าอยากทำให้มันเสมือนจริงที่สุดเท่าที่ทำได้ กับไม่คิดว่ามันยาก <laughs> ครับผม ก็ตอบคำถาม กับในเรื่องของการลบกองทุนในพอร์ตจำลองไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในคำถามต่อไปนะครับ อ๋อ หุ้นกู้แบบไม่กำหนดไถ่ถอนไม่แน่ใจว่าเป็นหุ้นอันนี้ผมอาจจะไม่เซียนเท่าไหร่นะครับไม่แน่ใจว่าเป็น perpetual bond หรือเปล่าที่มีอายุแบบเขาเรียกว่าหุ้นกู้100 ปีเป็นต้นนะครับที่สามารถนำไปใช้เป็น เรียกว่าอะไรอะทุนบริษัทหรือว่านำไปใช้เป็นมรดกสินทรัพย์บริษัทหรือนำไปใช้เป็นมรดกได้ควรซื้อหรือไม่นะครับ
สินทรัพย์ ค่ะก็จริงๆถ้าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับหุ้นกู้นะคะเนี่ยเข้าเลยนะคะ
topic ต่อไป
เราไปต่อไปนั่นเองค่ะเราจะมาเปิดโลกของหุ้นกู้กันนะคะ
<laughs> ทรงดี ใช่ครับผม
ค่ะ
และตอบได้ถูกมากเลยนะครับใช่ครับก็อันนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเราควรจะศึกษาผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการลงทุนนั้นๆก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะไม่มีการลงทุนไหนดีที่สุดและไม่มีการลงทุนไหนแย่ที่สุดครับผมมีแต่การลงทุนที่เหมาะสมที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ครับผม